สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ป้าชอบต่อราคาจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้จะไปซื้อของเข้าบ้านมีอะไรดี ห้าม ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย กินข้าวเช้าก่อนดีกว่า ของในบ้านก็หมดทุกครั้งที่จะกิน พอไม่กินนี่เหลือเต็ม เฮ้อ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่หรอก อ้าวป้าคะเอาอะไรดีคะ อืมมีอะไรบ้างขอดูเมนูหน่อย โห พิซซ่าแปดร้อยเลยเหรอ ใช่ค่ะ ห้าร้อยได้ไหม โห เดี๋ยวก็ขาดทุนหรอกค่ะโอ้โหทุนมาตั้งเยอะจะเอากำไรก็ต้อง เอากำไรประมาณนี้แหละค่ะนี่ถือว่าถูกแล้วนะคะ เจ็ดร้อย หกร้อยได้ไหม หกร้อย หกร้อยก็ไม่ได้ค่ะมีเมนูถูกๆอยู่นะคะ โอ้ สองร้อยห้าสิบ ก็ได้กินแค่กาแฟอะ ไม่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  ฉันอยากกินข้าว ร้านเธอนี่มีแต่กาแฟหรือไงในร้านเธอขายข้าวหรือขายกาแฟกันแน่นะคะ อันนั้นกินเค้กรองท้องไปก็ได้ค่ะตอนเช้าก็กินอะไรนิดๆหน่อยๆก็พอค่ะ เค้กก็แพงแพง ก้อนกระจิตลิต แต่ ขายซะแพงเชียว แต่วัตถุดิบมันมาจากต่างประเทศนะคะ โอ้เรามาจากประเทศไทยก็ได้ แหมก็เปิดร้านแบบนี้คาเฟ่แบบนี้ไม่ต้องเอาของแพงๆหน่อยค่ะ มันจะได้ดี เดี๋ยวก็แบบว่าเดี๋ยวก็มีลูกค้ามาบอกว่าปวดท้องอะไรอีก แค่นี้แหละโอ้ยแพงแพง อะไรก็ไม่รู้ แพงกว่าร้านอื่นอีกอ่ะ มีร้านฝั่งตรงข้ามนี่นะ แต่ฉันไม่อยากไปอ่ะอืม ร้านนั้นน่ะแพงแพง เอ๊ะแต่เราก็ใช้วิธี ต่อราคาของเราสิเอ้ยฉลาดเหลือเกินนั่นเรานะคะ ตอนเด็กก็ฉลาดตอนโตก็ฉลาด ตอนแก่ก็ฉลาดเออ ดีจริงๆ แน่ มีอะไรให้กินบ้าง เลือกเอาเลย โอ้โห มีแต่ของแพงๆ นี่ไอเมนูหกร้อยเนี่ย ลดให้เหลือ สี่ร้อยได้ไหม โอ้โห นี่จะกินอย่างเดียวเลยนะของถูกอะ่ะ โอ้ยก็ร้านเธอน่ะสิ ขายแพงแพง โอ้โห ก็รู้นี่ว่าวัตถุดิบแบบมันก็แพง มันก็ต้องขายราคานี้แหละ นี่ยังถือว่าถูกนะวัตถุดิบที่ผมเอามาทำเนี่ย วัตถุดิบโอ้ย วัตถุดิบที่ผมเอามาทำเนี่ย แพงกว่านี้อีกนะ โอ้ยก็พูดไป โหพี่ไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าสี่ร้อยได้ไหม นะสี่ร้อยก็ได้ เออ พูดง่ายๆก็จบแหละ หืม รสชาติก็ไม่ได้อร่อยอะไรมากมาย ขายซะแพงเลย โอ้โหสำหรับพี่เนี่ยไม่อร่อย แต่สำหรับคนอื่นอะมากินร้านผมบ่อยมาก ชมว่าอร่อยด้วย แล้วนี่อะไรไม่เห็นมีลูกค้าเลยเนี่ยฮะ โอ้ยใครจะมากินตอนเช้าเหรอราเมงพี่ โอ้ยเสียเราไม่กินละ เอาเหลือไว้ซะเยอะเลย ไปยูมาร์ทดีกว่า รู้สึกว่ายูมาร์ทเนี่ย มีไอติมมาใหม่ ฉันนี่อยากกิน อยากกิน แต่ฉันไม่ค่อยชอบกินของเย็นอะไม่กินดีกว่า วันหลังค่อยกินวันนี้ไม่มีอารมณ์ นี่หนูมีอะไรซื้อบ้างไหมอะมีค่ะน้ำโค้กฮะ น้ำโค้กกระป๋องละตั้งหนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ โอ้ยป้าคะ อันนี้มันไม่เหมือนแบบว่าแบบเดิมที่แบบว่าจะแบบถูกๆหน่อย อันนี้มันแพงค่ะ เพราะว่ามันนำเข้าจากประเทศอื่นแต่โค้กถูกๆก็มีนะคะ โอ้ยฉันก็อยากกินของแพงบ้าง อยากกินรสชาติดีๆมั่ง กินรสชาติเดิมๆมันก็ไม่อร่อย แล้วก็ซื้อกระป๋องนี้สิคะ ลดให้หน่อยได้ไหมเหลือห้าสิบบาท กระป๋องเดิมก็ห้าสิบบาทนะคะ รสชาติมันก็คล้ายๆกันราคาแต่ว่าอันนี้มันจะแค่มาใหม่แล้วก็รสชาติต่างกันนิดเดียวเอง แต่มันก็คล้ายๆกันน่ะ โอ้ยห้าสิบบาทนะห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะเธอว่าขอร้องแหละ ป้าก็อยากกินนะป้าไม่เคยกินหรอกของอะไรแบบเนี้ย โอ้ยลดให้นี้แค่นี้ก็ไม่ได้หรอ ก็ได้ค่ะห้าสิบบาท เออแค่นี้ก็จบ โอ้ยเสียอารมณ์ กว่าจะต่อราคาได้ก็ยากยากอะไรไม่รู้สมัยนี้ แค่ลดให้นิดหน่อยก็ไม่ได้หรือไง ทำมาเป็นใจ แบบว่าใจแคบไปได้ ไปตลาดฝั่งโน้นดีกว่าวันนี้น่าจะเปิด ตลาดก็ตั้งสักไกลเหลือเกิน อืม บางร้านก็ไม่เปิดนี่ จักรยานก็ปิดร้านอะไรเนี่ย ร้านส้มเหรอ ส้มหวานหวานก็ปิดอีก ร้านอาหารก็ปิดโอ้ร้านไก่ทอดเปิด ไหนลองไป ดูสิ เค้กแสนอร่อยมาซื้อแล้วค่ะเอาป้ารับอะไรดีคะ เอาเค้กอันไหนดีคะ เค้กก้อนละกี่บาทอ่ะ อืม เค้กละอืมก้อนละเจ็ดสิบบาทค่ะ โอ้ยแพงแพง แพงไม่ไหวของอะไรนี่แพงเหลือเกิน ดูสิหน้าตาก็เหมือนเค้กปกติป้าลองดูดีๆนะคะมันมีสตรอเบอรี่ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะมันลูกใหญ่กว่าปกติเพราะหนูสั่งมาค่ะ สั่งแบบสดๆหวานๆเลยนะคะนี่ถือว่าถูกแล้วนะคะหนูสั่งมาทำเค้กตั้งหลายก้อนเนี่ย หลายพันนะคะรวมกันน่ะ โอ๊ยแต่ยังไงมันก็แพงอยู่ดีมันก็เหมือนเค้กปกติอะ แค่มีสตรอเบอรี่แค่นี้เอง ไม่ซื้อดีกว่า อะไรเนี่ยกล่องสุ่มหลายขนาด ขนาดเล็กกี่บาทยี่สิบบาทครับเนี่ยสี่สิบครับเนี่ย หกสิบครับเนี่ย หนึ่งร้อยครับ ฮะกล่องสุ่มอะไรหนึ่งร้อยได้อะไรก็ไม่รู้ขนมขนม แต่ว่ากล่องเล็กกล่องใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีประโยชน์นะครับบางอันผมไม่ได้ขายเหมือนร้านที่ป้าเคยซื้อนะครับอย่างร้านที่ปิดไปเนี่ยเพราะว่าขาดทุนหลอกคนอื่นครับแต่ผมไม่หลอกครับ เนี่ยลองยกรุ่นเอ้ยยกขึ้นดูสิครับ หนักนี่อย่าบอกว่าใส่หินลงไปอ่ะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะฉันเกิดก่อนเธอฉันรู้ ไม่ซื้ออ่ะ บ้านตุ๊กตา เอาบ้านแบบไหนดีคะเหลือแค่สามหลังแล้วนะคะ ไม่ซื้อดีกว่าไร้สาระ ช็อกโกแลต ครับ อือหือช็อกโกแลตกินแล้วเดี๋ยวฟันผุแต่ก็น่ากินกันนะ เผื่อจะเอาไปซื้อให้หลานให้คนในหมู่บ้านให้เขาดูว่าฉันใจดีอ่ะ อืมอันละกี่บาทอ่ะ อันละสามสิบบาทครับ โอ้โหขนาดช็อกโกแลตยังแพงเลยฉันไม่ซื้อหรอก แต่ยี่สิบบาทได้ไหมอ่ะยี่สิบบาท โอ้โหป้าครับ ผมก็ขาดทุนอันนะสิครับลดตั้งสิบบาท นะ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  ก็ได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณจ้า นี่ตังจ้ะ ครับ คิดว่าจะลืม ร้านแกงป้าหริว นี่หริวมีอะไรพี่ซื้อบ้างอะ มีแกงส้ม แกงอะไรเนี่ยเลยจ้ะ ใส่ถุงแบบไหนดีจ้าถุงแบบยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท เอ่อถือว่าเรารู้จักกันมานานนะก็ ลดให้หน่อยได้ไหม ถุงสี่สิบบาทลดให้เหลือยี่สิบบาทได้ไหม โอ้โหลดไปตั้งยี่สิบบาทเลยนะคะพี่ มันก็ไม่ได้หรอกนะคะ เนี่ย แล้วว่าแต่สีผมนี่เธอไปทำอะไรมา ไม่มีผมงอกเลย ก็ย้อมสีผมนี้คะอย่าบอกคนอื่นเขา ฉันจะไม่บอกก็ได้แต่ว่า ฉันขอได้ไหมยี่สิบบาท ถุงแบบสี่สิบบาท บอกว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ ใครจะเขาไป เอ้ย ใครจะไปลดให้นะคะ ลดขนาดนี้ขาดทุนกันพอดี นี่ได้ข่าวว่าไป ขอต่อราคาร้านนู้นร้านนี้มา นี่จะมาต่อร้านหนูด้วยเหรอคะเนี่ย โอ้ยก็ถือว่าลดให้หน่อยนะของเดี๋ยวนี้ก็แพงแพง ไม่รู้ว่านำเข้ามาจากไหน ถึงจะนำเข้ามาจากต่างประเทศก็ ถูกๆหน่อยก็ได้ ไม่ซื้อละ เนี่ยแกก็แกปกติทำไมขายต้องแพงแพงโอ้ย กระเป๋าจ้า กระเป๋าสะพาย โหสวยอ่ะ ซื้อไปให้คนในหมู่บ้านอีกดีกว่าเขาจะได้เห็นว่า เราเนี่ยมีจิตใจอ้อมอารี เอ่อ ใบละเท่าไหร่นะจ๊ะ ใบละร้อยค่ะ เพราะว่าด้านในนะคะ สามารถใส่ได้เยอะมีพื้นที่กว้างนะคะ แถมด้านข้างเนี่ยมีที่ใส่กระบอกน้ำแล้วก็ ข้างในเนี่ยมีช่องอีกสองช่องนะคะ ช่องเล็กๆ แพง ห้าสิบบาทได้ไหม โอ้โหป้าคะ ให้ลดขนาดนี้เนี่ยเอาไปฟรีเลยไหมคะ ห้าสิบบาทเนี่ยมันถือว่า แบบว่าอือหือ มันถูกเกินไปค่ะ เนี่ยหนูอะไปซื้อมาตั้งหลายใบเอามาขายเนี่ย มันก็ต้องมีต้นทุนมีทุนมีกำไรไหมคะ เนี่ย ราคานี้กำลังพอดีเลยค่ะ ไม่ลดให้หรอกค่ะ ลดตั้งห้าสิบบาท ถ้าลดสักแบบว่า อ่าหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่ห้าบาทอะไรแบบเนี้ยยังพอได้ นี่ให้ลดตั้งห้าสิบบาท บ้าหรือเปล่าคะ หืมมาเป็นชุดเลย โอ้ยก็กระเป๋ามันก็กระเป๋าปกตินั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรพิเศษทำไมเหมือนกระเป๋าโดเรมอนหรือไงหยิบอะไรออกมาก็ได้อย่างนี้เหรอ เออว่าไปอย่าง ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปเถอะค่ะเนี่ยมาชอบต่อราคาอยู่เรื่อยเลย โอ้ย ร้านซูชิ กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย ซูชิกี่บาทจ๊ะ อืมถ้า จากประมาณหนึ่งกิโลก็ประมาณ เจ็ดสิบ นะคะเพราะว่าแบบว่ามันยังไม่ต้องบอกนะคะว่ามันแพงเกินไปหนูรู้ค่ะหนูได้ยินจากร้านอื่นแล้วค่ะคืออันนี้มันเป็นของอาหารของแบบ ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้หนูก็ต้องมาเอามาจากญี่ปุ่นต้องไปซื้อมา ซื้อต่อเขามาอะไรแบบเนี้ย มันก็เอามาขายมันก็ต้องได้กำไรนิดนึงแหละค่ะจะให้ขายถูกๆยี่สิบบาทแบบนี้มันก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ฉันไม่ซื้อจนกว่าเธอจะลดราคาให้ฉัน เหลือ สี่สิบบาทได้ไหม ฮะสี่สิบบาทเลยเหรอคะ ให้ลดไปตั้งสามสิบบาท โอ้โห ลดเยอะไปหรือเปล่าคะ ทำไมป้าชอบต่อราคาคะเนี่ยคนอื่นเขาก็ต้องอยากได้ตังค์กันบ้างแหละ ถ้าอยากกินก็แค่จ่ายตังค์มาแค่นั้นเลยค่ะ ของเธอมันก็เหมือนซูชิธรรมดา มันก็ไม่มีอะไรแปลกอะไรเลย ทำไมต้องขายแพงด้วยก็หนูบอกแล้วไงคะว่ามันต้องเอามาจากญี่ปุ่น โอ้ย ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไร เอาตกลงสี่สิบบาทได้ไหมฉันอยากกิน นะยี่สิบบาทเอ้ยสี่สิบบาทขอร้องละ โอ้ย นะสี่สิบบาท สี่สิบบาทนะสี่สิบบาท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 โอ้ย ก็ได้ค่ะสี่สิบบาทก็สี่สิบบาท อยากได้อะไรก็ตักไปเลยค่ะยกเว้นกุ้งค่ะ กุ้งเนี่ยมันแพงหนูไม่ให้ ให้แต่ซูชินี่แหละค่ะ จ้ะ เอาอันนี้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 ขอใส่ถุงไปด้วย ได้มาละนะ ต่อราคานี่มันก็ดีเหมือนกันเนี่ยแค่ ขอร้องอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ขอนิดๆหน่อยๆก็ให้ละ ข้าวกล่องอ่ะฉันไม่ชอบ ว้าวกระเป๋านี้เนี่ยมันก็เริ่มพังแล้วนะสิ ฉันอยากได้กระเป๋าสีม่วงจังกี่บาทหรอจ๊ะ กระเป๋าสีม่วงใบละหกสิบบาทจ้า เอาไม่แพงอ่ะแพงมาก ยี่สิบบาทได้ไหมเนี่ยตามร้านยี่สิบบาทฉันก็เห็นเหมือนกันนะ โอ้ยอันนั้นมันก็แบบว่าถูกไงคะมันก็แบบว่าไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นใส่ได้แค่แบบว่าพวกโทรศัพท์ กระเป๋าตังอะไรแบบเนี้ยใส่ได้แค่สองสามอย่างเนี่ยแหละค่ะแต่อันนี้มันแข็งแรงเนื้อดี ใส่ได้หลายอย่างค่ะ ไม่ใช่แบบร้านยี่สิบบาทแบบพอใส่ก็พังใส่ก็พังเหมือนที่ป้าเคยซื้อค่ะ อืม ยี่สิบบาทได้ไหม ไม่ได้ค่ะ นะยี่สิบบาทเถอะนะ ถือว่าเห็นใจป้า ป้านี่มีจิตใจอ้อมอารีรักสัตว์รักเด็กรักกระรอกรักอะไรทุกอย่างในโลกนี้เลย นะถือว่าให้คนใจดีอย่างป้า ไม่ค่ะ ไม่ซื้อก็ได้ ไก่ทอดฉันก็ไม่อยากกิน มีใครให้ฉันต่อราคาได้ไหม ไม่ครับค่ะ ทุกคนคะถ้าถ้าทุกคนคิดว่าป้าชอบต่อราคา ถ้าคิดว่าทุกคน ป้าชอบต่อราคากดหนึ่งถ้าคิดว่าป้าไม่ชอบต่อราคากดสอง ทุกคนคิดว่าป้าใช้วิธีนี้ถูกหรือไม่ถูกคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกนะคะ แต่อันนี้เป็นเพียงแค่ ความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าไปทำตามป้ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามป้าให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย